สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ Manisa ชวนมาทำโบใบเตยกันจ้า โบใบเตยหอมๆเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ มีโวลุ่มมนๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่งชิ้นงานนะจ๊ะ ไปเริ่มจากการนะคะ ตัดนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ หรือว่าความต้องการความยาวนะคะ ความต้องการแล้วแต่เพื่อนๆก็ได้ค่ะ เพื่อนๆต้องการเล็กใหญ่ขนาดไหน แต่ในคลิปนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ตัดไว้ สี่ ชิ้นนะจ๊ะเพื่อนๆ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเราก็นำมาพับครึ่งก่อนนะคะ แบบนี้แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็โค้งกลับมาอย่างนี้นะคะ ทำสองฝั่งเลย แล้วก็เย็บแม็กเตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้ประมาณ สี่ ชิ้นค่ะ เตรียมไว้ สี่ ชิ้น แบบนี้นะคะ เตรียมไว้ สี่ ชิ้น อันนี้เป็นชั้นแรกนะคะ ชั้นที่สองก็จะทำเหมือนกันเลยจ้ะ แต่ว่าเขาจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ ความยาวเล็กกว่าประมาณ สิบแปด นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเป็นช่อกลีบด้านในของโบนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะคะ เตรียมไว้ สี่ กลีบเลยจ้า หลังจากเตรียมกลีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำปลายแหลมของโบที่เราจะตกแต่งนะคะ มาพับเฉียงแล้วพับครึ่งแล้วก็เฉียงออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เย็บแม็กเตรียมไว้นะคะ เตรียมประกอบโบชั้นที่หนึ่งไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็เอากลีบโบที่เราเตรียมไว้สี่กลีบใหญ่นะคะ สี่กลีบชั้นแรกมาแม็กใส่อย่างนี้ค่ะ แม็กใส่สี่กลีบเลยนะคะ ตัดมุมอย่างนี้นะคะ ติดกลีบชั้นแรกเสร็จนะคะ เราก็จะมาแต่งปลายตรงที่เราประดับนะคะ ตัดให้เป็นปลายเฉียงๆนะคะ เพื่อเพื่อให้เขามีความละมุนนีในชิ้นงานนะคะ เพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ แต่งไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปทำกลีบชั้นที่สองกันนะคะ ชั้นที่สองก็ทำเหมือนกันเลย แต่ตัดเล็กลงมาหน่อยนะจ๊ะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแบ่งครึ่ง แล้วก็โค้งกลับมาเว้นช่องไว้ด้วยนะคะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ ปึ๊บ เวลาพับเราอย่าบิดหนีบหมดนะคะ เพื่อนๆเราจะไว้ให้เขามีโวลุ่มมีช่องช่องว่างอยู่นะคะ ช่องว่างระหว่างช่องอยู่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะพับกลีบของเราไปเรื่อยๆนะคะ จนครบนะคะ มีชั้นที่สองก็จะมีสี่ชิ้นเหมือนกันนะจ๊ะ หลังจากที่เราเตรียมกลีบเสร็จแล้ว เราก็จะมาม้วนตรงกลางนะคะ เอาไว้ติดตรงกลางของชิ้นงานนะคะ เป็นส่วนของเกสรหรือเปล่านะคะ ส่วนตรงกลางกันนั่นเองนะคะ แบบม้วนแบบนี้เตรียมไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาประกอบชั้นที่สองกันนะคะ ชั้นที่สองนี่เราจะใช้เป็นด้ายนะคะ ด้ายกับเข็มเย็บใส่ประกบกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้เย็บง่ายๆค่ะ ถ้าเราใช้แม็กนะคะ ประกอบกันสองชิ้นมันจะหนาจนเกินไปจ้ะเพื่อนๆ จะเย็บยากค่ะ รอบแรกนี่นะคะ พอเริ่มหนาเราก็จะเริ่มใช้เข็มมาร้อยแทนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะร้อยประกบกันนะคะ ประกบชิ้นงานแต่งชิ้นงานค่อยๆร้อยค่ะ แล้วก็เอาไปประกอบกับชั้นแรกที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ พอเย็บเสร็จแล้วเราก็เก็บด้ายให้เรียบร้อยนะคะ ตัดตกแต่งเก็บความเรียบร้อยก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ โบใบเตยหอมๆของเรานะจ๊ะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เป็นโบแบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะคะ จะได้ไม่ได้พลาด จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากมานิสาที่จะอัพลงเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ